เช้านี้ตื่นมามีสมาชิกใหม่ ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก็ทำคลอดฉุกเฉินตอนเช้าก่อน นี่ผมเตรียมไว้นะก็นี่ไม่เกี่ยว เดี๋ยวก็ไม่คิดว่าจะคลอดวันนี้ฮะ เดี๋ยวทำคลอดแป๊บนึงนะครับ เอาละครับ คลอดสำเร็จแล้วสรุปได้ว่า รอบนี้ได้ลูกโทนนะครับ เป็น lilac tan เพศเมีย โอ้โหน่าสวยแต่เด็กเลย สวยจริงๆครับ เป็นลูกโทน ตัวแรกเหมือนมีปัญหาคลอดมาแล้วแบบ ตื่นลงมาแล้ว เห็นแต่ซาก แล้วก็เลือดเยอะสงสัยเขาจะมีปัญหาก็เลยกัดออกมาเอง โอเคครับ ใครสนใจก็เปิดจอได้นะครับ MonsterChihuahua ครับ สวยๆครับ
I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me.